สวัสดีพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว นี่โอ้ นี่ผม เป็นกระเป๋านุ่มนี่ โอเคแต่ผมให้ดู ทางด้านนอกและด้านในครับผมนี่ โอเคครับผมก็จะมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูข้างในกันดีกว่า นี่ ข้างใน ก็ตรงฝั่งนี้ก็จะมีซิปอยู่นะครับเนี่ยตรง เนี่ย ที่นิ้วผมแตะอยู่ แต่ตรง เนี่ยก็คือตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นซิป ผมมองไม่เห็นนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นซิปครับผม แล้วก็ ทางด้านนี้ก็จะมีกระเป๋าอยู่2ชิ้นอยู่2ฝั่งนะครับผม อันนี้ก็อีกอันนึงก็เป็นซิปอีกอันนึงก็เป็น กระเป๋าเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีซิปนะครับผม แล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้ก็มีอยู่2อันนะครับผมแต่มันมีอยู่อันนึงนะครับผมสังเกตดูดีๆนี่นะครับผมตรงนี้ ตรงนิ้วที่ผมแตะอยู่เนี่ยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้แบบใส่พวกบัตรประชาชนอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ผมเลือกที่จะใส่รูปน้องนะครับผม คือถามว่าเพราะอะไรคือไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่อะไรนะครับผมคือผมกลัวว่า รูปของ ผมกลัวว่าบัตรผมจะหายนะครับผมเลยใส่รูปน้องแทนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโซ่อยู่ครับผมอันนี้ก็เอาไว้แบบเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมจะ ทำให้ดูนี่ปิดอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ มาร์ทนะครับผม แล้วก็ มาร์ทนะครับผมนี่แล้วก็มันจะอยู่ด้านนี้ใช่ไหม แล้วก็ปุ๊บนี่ได้แล้วคือมันใช้เอาไว้ใช้เก็บนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็รู้สึกเหมือนว่าในกระเป๋ามันจะมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 6 6 6ช่องนะครับผมช่องกระเป๋านะครับผม ก็ ราคาของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ35 บาทนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เหนื่อย